หลังจากที่เราได้ดูหนังเรื่องสุสานคนเป็นจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมา รีวิวความรู้สึกหลังดูเนาะว่ารู้สึกยังไงก็ต้องบอกก่อนว่า เป็นหนังที่เราคาดเดาทางไม่ได้เลยนะคะว่า เขาจะไปทางไหนเหมือนเราเล่นรถไฟเหาะ ตอนแรกๆมาอะช่วงแรกๆหนังเขาจะมาแบบว่า feel แบบรักอะรักแบบ happy เขาเรียกแบบว่าเหมือนอะตอนแรก happy ความรักสุขสันต์อะพอเริ่มกลางๆเรื่องเริ่มมีความดราม่าแล้วก็ตั้งแต่ชอบตั้งแต่กลางเรื่องไปจนถึงจบอะ มันเป็น บรรยากาศที่แบบว่าความเขาเรียกอะไรคือตัวของคุณนายลั่นทมอะรักชีพมากใช่ไหมเมื่อรักมากก็แค้นมากพอเป็นผีอะเขาก็เลยมีพลังที่แบบว่ามหาศาลมากอะก็คือชอบคุณนายลั่นทมเวอร์ชันนี้เพราะว่าเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าสู้กับเมียน้อยอะก็คือไม่ชอบแบบว่าถ้าเป็นผีแล้วอ่อนแออะไรเงี้ยเอออันนี้คือเป็นแบบว่า คือเป็นเวอร์ชั่นที่ดีแล้วก็ ตัวของพี่นุ่นอะเขาถ่ายทอดบทของคุณนายลั่นทมได้ออกมาแบบว่าดีมากคือตอนเป็นเวอร์ชั่นคนอะเขาก็เล่นเป็นแบบว่าเป็น คนรวยที่ดูน่าสงสารดูมีพอเวลามองมีเขาจะมีสายตาการมองที่แบบว่ามองชีพกับมองรสสุคนอะไรเงี้ยคือเขาจะสายตาคือแตกต่างกันแล้วก็ ตอนเล่นเป็นผีก็คือเป็นผีที่มีความสวยมากนะแล้วก็มีความมีพลังในการมองคือมีความน่ากลัวแล้วก็ ตัวของพี่แก๊ปอะที่เล่นเป็นชีพอะก็คือ เล่นได้แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นผู้ชายที่หล่อแต่หน้าหมั่นไส้มากอะคือแบบว่า จะไปทางไหนก็ไม่ไปสักทางอะเออจะไปหาคุณนายลั่นทมหรือจะไปหารสสุคนหรือยังไงแบบมีความแบบว่าเป็นผู้ชายที่แบบเห็นแก่ตัวเออเป็นผู้ชายที่แบบร้ายอะก็คือเป็นตัวต้นเรื่องของเรื่องเนี้ยแล้วก็ตัวของพี่ก้อยอะที่เล่นเป็นรสสุคนอะ คือจะพูดยังไงดีคือเข้าใจตัวของรสสุคนนะว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นคือในเรื่องอะรสสุคนอะเป็นพนักงานในโรงงานของคุณนายลั่นทมใช่ไหมก็คือจะมีความแบบว่าฐานะไม่ได้ร่ำรวยก็คือฐานะแบบว่าพอมีพอกินแต่คือเขาก็อยากจะแบบว่าหาใครสักคนที่รักเขาแล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขอยากแบบว่ามีผู้ชายหล่อรวยมาเลี้ยงดูอยากแบบ happy ending แต่คุณลืมคิดไปว่า ผู้ชายคนนั้นน่ะคือเขาเป็นสามีของคนอื่นคือทำไม ถ้าอยากมีแฟนหล่อรวยอะทำไมคุณไม่ไปหาคนที่เขาโสดที่เขาไม่มีภาระครอบครัวอะไรเงี้ยก็คือพูดง่ายๆคือคุณไปแย่งสามีคนอื่นคือคุณก็ผิดนั่นแหละเออแล้วก็แต่คนที่ผิดที่สุดอะก็คือตัวชีพเว้ยคือคุณน่ะไม่ได้รักคุณนายลั่นทมแต่คุณมาหาเขาอะเท่าที่เราดูนะคือมาหาเพราะว่าตัวเองอะเป็นจิตรกรใช่ไหมคือฐานะแบบว่าไม่ได้รวยไม่ได้อะไรเงี้ยคือมาหาคุณนายลั่นทมเพราะคุณนายลั่นทมรวยคิดว่าจะแบบว่าอยู่กับผู้หญิงคนเนี้ยแล้วจะแบบชีวิตสุขสบายอะไรเงี้ยเออก็คือ นั่นแหละ มันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นคุณ จะไปทางไหนก็ไม่ไปสักทาง แล้วก็การดำเนินเนื้อเรื่องทุกอย่างการแสดงคือแบบการแสดงก็คือของทุกคนนะเล่นแสดงโคตรดี แล้วก็เขาวางเนื้อเรื่องมาแบบ มันจะมีฉาก jump scare มีฉากพุ่งฉากอะไรเงี้ยก็คือตกใจก็เบาะข้างๆก็คือสั่นแล้วก็ทุกคนแบบ มันจะมีฉากแบบเออสยองฉากแหวะคือในเรื่องอะค่อนข้างเยอะแล้วก็ คือจะพูดอย่างนี้นะ อันเนี้ยคือเป็นการพูดครั้งแรก ครั้งแรกและครั้งเดียวไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนก็คือ เราอะเคยมีประสบการณ์คุยกับคนที่เขามีแฟนแล้ว แต่ต้องบอกก่อนว่าคือตอนที่เราคุยอะเราถามผู้ชายคนนั้นแล้วว่ามีแฟนไหมผู้ชายบอกว่าโสด เราก็คุย เพราะว่าเราถามแล้วไงเออถ้า แล้วทีนี้พอคุยไปคุยมาเรารู้สึกว่าผู้ชายคนเนี้ยเขามีแบบว่า ถูกชะตา แต่เมื่อเรารู้ว่าเขามีแฟนแล้วอะเราก็เลิกยุ่ง เราก็ไม่ได้คุยต่อ อันเนี้ยคือเราไม่ผิด เพราะว่าเราไม่รู้ไง คืออะเราไม่รู้ว่าเขามีแฟน พอเรารู้ว่าเขามีแฟนเราก็เลิกคุยถูกปะอันนี้คือเราเป็นคนดีเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยรู้ว่ามีแฟนแต่แบบคุยต่อนะคือคุณคือคนไม่ดีแต่ว่ารสสุคนน่ะเป็นคนแบบนั้นไง คือคุณก็รู้อยู่ว่าชีพอะเป็นสามีของคุณนายลั่นทม แต่คุณก็ยังเลือกที่จะเข้าไปยุ่งอะอันนี้ก็คือคุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีแฟนแล้ว แต่คุณเข้าไปยุ่งก็คือคุณก็คือคนไม่ดีนั่นแหละ ถ้าคุณเป็นคนดีจริงอะคุณรู้ คุณก็ควรเลิกยุ่งแล้วก็ไปหาแฟนเป็นของตัวเอง อันนี้คือแฟนชาวบ้านเว้ยแม่งคือคุณผิดอะเออคุณผิดคุณก็ต้องยอมรับผลกรรมในสิ่งนั้นอะแล้วก็ เพลงประกอบละครอะโคตรดี เพลงเสียใจได้ยินไหมร้องโดยมินตาอินทิราเสียงคือมีความทรงพลังมีความแบบว่า ชอบมากอะทุกคนคือแบบดีมากอะทุกคนแล้วก็ หนังเรื่องเนี้ยใครที่ยังไม่ได้ดูอะแนะนำให้มาดูถ้าไม่ดูอะคือพลาดมากทุกคน ก็สุสานคนเป็นให้10เต็ม10ค่ะทุกคนสนุกมากทุกอย่างโอเค perfect ดีงามชอบมากค่ะทุกคน #ทีมคุณนายลั่นทมค่ะ เพราะว่าดิฉันชอบทีมที่ถูกต้องนะคะ ดิฉันไม่ชอบทีมแย่งแฟนชาวบ้านค่ะ วันนี้ก็แต่งมาเป็นคุณนายลั่นทมนะคะ ทีมคุณนายลั่นทมค่ะ ทีมเมียหลวงเท่านั้นค่ะทุกคน ใครยังไม่ดูต้องมาดูนะคะ บ๊ายบาย